ไงเดินบูธ EGAT เรา
ไง
รู้เรื่องไหมเนี่ย
รู้เรื่องนี่หาพิตตี้ไม่เจอเนี่ย
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยบ้าเปล่า
คือตอนนี้เดี๋ยวนี่คือเราเล่นวิ่งเล่นมาทั้งหมดเนี่ยได้ความรู้ด้วยได้ความสนุกด้วยเนี่ยจุดสุดท้ายแล้ว
ครับ โอ้ อ้าว
ซึ่งอันเนี้ยเขาแนะนำเลยว่าจำเป็นแล้วมันก็มีผล
อะไร
ต่องานนี้ทั้งหมดด้วย
ครับผมมาเลยฮะอ้าวเชิญครับเชิญครับน้องหนูเอ้ยผมถามนิดนึงครับพี่
อ๋อมีรางวัลแจกเหรอครับ
อะไรครับเนี่ยไอ้ปุ่มให้กดแดงๆเนี่ย
อ้าวโหเจอกันอีกแล้ว
อ่ะพี่ลิลลี่จักรยานเอาเอาไปถือเองเลย
ลิลลี่จักรยานครับผม
ก็คืออันนี้นะคะจะเป็นทางเลือกพลังงาน
อ๋อ
ที่ในอนาคตอยากจะให้ใช้
ครับ
อ๋อให้กดเลือก
หมายถึงเราอยากจะใช้พลังงาน
คือจะถามว่า ในอนาคตผมอยากจะใช้อะไร
ถูกต้อง
ผมอยากจะใช้ชีวิตร่วมกับใคร
เฮ้ยทำไมขโมยอย่างเงี้ย
เอ้าเอ้า
จะมีพลังงานนิวเคลียร์พลังงานถ่านหินสะอาดกับพลังงานทดแทน
ครับ
อ๋อ
ทำไมต้องเป็นสามตัวเลือกนี้ครับ
ก็เพราะมีแค่สามตัวเลือก
อ๋อมันเป็นพลังงานที่มาใหม่ว่างั้นเถอะ
เออพลังงานใหม่
ใช่
อ่ะผมเลือกนิวเคลียร์ครับ
ทางยังไม่รู้จริง
เออ
นี่มันต้องอันนี้ฮะพลังงานทดแทน
เฮ้ย
ก็ดูคนต่อต้องแปดพันเก้าแล้วเนี่ย
นั่นไง
ถูกชัวร์
ตรรกะของพี่นี่มันดีจริง
เอ้า
ทำไมผมก็ต้องเลือกอันที่เหลืออยู่เหรอ
ๆเออ
เออ
ถ่านหินสะอาดครับ
อ่ะผิดเลย
มันมันมี
มันมีถูกต้องที่สุดไหมหรือว่าอันไหนก็ถูกหมดเลยแล้วแต่
มันมีคำตอบที่ถูกไหม
อันไหนก็ถูกหมดเลยค่ะแล้วแต่คนเลือก
คนคิด อ๋อนี่ผมก็ได้รางวัลเหมือนกัน
ใช่ได้ทุกได้ทุกคนได้ใบประกาศไปรษณียบัตรด้วย
อ่ะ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 มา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  เอามาเลยนะ
ใบประกาศไปรษณียบัตร
ใช่อยู่นี่
อ่ะเด็กๆมาเลยอ่ะ
เป็นใบประกาศใบ
อันนี้ผมต้องรับกับบุรุษไปรษณีย์ไหมหรือว่า
อ่ะรับรับรับรางวัลเลยนะอ่ะเอาเด็กๆอ่ะตั้งใจเรียนนะอ่ะดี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 มากเลยอ่ะอ่ะเอาไปนะลูกนะตั้งใจเรียนนะลูก
ไอ้คนนี้ใครขอบคุณนะครับ
นี่ฮะได้รับใบประกาศนียบัตร
เอาละ
นี่ฮะตอนนี้เรามาอยู่ที่จุดที่เป็นจุดแรกและจุดสุดท้ายของบูธ EGAT เรา
ใช่ ใช่แล้วก็คือเป็นจุดสำคัญ ก็คือเป็นจุดสำคัญ
มันสำคัญยังไงครับ
เพราะว่าอันเนี้ยค่ะนอกจาก
เดี๋ยวมันจะจิ้มหน้าผมเลยไอ้ไอ้เนี่ย
นอกจากทั้งหมดที่เราดูมารอบรอบบูธแล้วเนี่ย
ครับผม
เราก็จะสรุปมาได้ทั้งหมด สิบเอ็ด โซน ซึ่ง สิบเอ็ด โซนเราย่อลงมาในนี้แล้วค่ะ มีทั้งหมดสิบเอ็ด
เอา
ใบ มันเป็นระบบ
อ๋อ
เอ อาร์ Code Augmented Reality ค่ะ
อะไรนะครับ
Augmented Reality
Augmented
Reality
เรียลลิตี้เลยนะฮะ
ใช่แล้วก็คือเออาร์
คือภาพเสมือนจริงภาพเสมือนจริง
ครับผม
ใช่เป็นภาพสามมิติที่มีข้อมูลมีข้อมูลแล้วก็มีเสียง
ครับ มีเสียงด้วย
อ๋อ
มีเสียงด้วย
เอากลับไปได้คือไปผ่านสื่ออย่างอื่นก็ได้
ใช่ ก็คือเอากลับไปได้
อ๋อ
เอาไปจอ
เอาก็คือผ่านสื่อพ่อแม่ได
จอ จอจ้อจอเว็บแคมอะไร
ครับ
อ่า
เงี้ย
อันนั้นเว็บแคมไม่ใช่นะ
อ๋อ เว็บแคมนี่ชอบเล่นไหมเราอ่ะ
ไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ก็จะมีแค่เป็นระบบ iOS iOS สามารถโหลดแอปพลิเคชันตัวนี้เนี่ย
ครับ
คือชื่อว่า Junaio
มันจะขโมยขโมย
อ๋อ
อ๋อ
J U N A I O ค่ะ Junaio เป็นแอปพลิเคชันที่เอาไว้ใช้เฉพาะระบบ
ครับ
เอ อาร์ Code ของทางบูธกฟผ
ครับ
ครับผม
โอ้โห
อ่าโหลดฟรีค่ะ ไม่เสียเงินถ้าจะโหลดภายใน
ครับ
App Store ก็คือเป็นของ Apple ถ้าเป็น Apple เนี่ยก็จะเป็น App Store ส่วนถ้าเป็น
Android เป็น
Android ก็คือ Play Store
ครับผม
อ่า แล้วก็โหลดได้เลยค่ะ ค่ะพอโหลดมาปุ๊บเราก็จะได้หน้าตาของมันออกมา แล้วก็ทำการสแกนโค้ดตรงนี้
อ่ะ
สแกนเพื่อ
สแกนเพื่อเพื่อให้เราได้มาซึ่งสิ่งที่เราต้องการ
สิ่งซึ่งนั้นก็คือ
อ๋อ
ก็คือถูกต้องความรู้ผ่าน
ความรู้
สิบเอ็ด ใบนี้
ครับผม
ทุกคนจะถามว่ามันคืออะไรนี่แหละค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวฮะดูดูคนนั้นนิดนึงฮะ
ปล่อยปล่อยเข้าไปปล่อยเข้าไป
อะไรอะไรของเขา
ให้ให้เขาเล่นก่อนให้เขาเล่นก่อน
นี่
อ่ะเราถือให้ดีกว่า
ได้
โอ้นี่นะฮะอ่าสแกนให้กล้องดูเลยนะฮะ
เห็นปะคะใช่โดยที่
อ๋อ
มันเหมือนเป็นมันเป็นขนาดย่อยของข้อมูลอีกทีหนึ่ง
ครับ
ใช่ มันก็เลยมีประโยชน์แล้วมันก็เป็นกิมมิคของจุดนี้
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคเข้าใจแล้ว
อ่า มีหลายอันมี สิบเอ็ด แบบค่ะ
อืมอ่ะคือคือ
คือ
ซึ่งนั่นแปลว่าจริงๆก่อนที่จะเริ่มเดินในบูธเนี่ยก็มาเลือกไปดูก่อนก็ได้หรือบางคนยังไม่รู้เข้าไปเดินก่อนรู้สึกว่าโอ๊ย
ใช่ ใช่เลือกไปดูก่อนก็ได้ ใช่ออกมาก็จะเจอตรงนี้ถูกต้อง
เทคโนโลยีนี้น่าสนใจเอาไปใช้ได้ก็กลับมาเลือกไปได้อี่กช้อปปิ้งไปได้
ใช ใช่
อันนี้คือให้เลือกหยิบได้เองเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ คือถ้าชอบทั้ง สิบเอ็ด แบบก็คือเอาไปทั้ง สิบเอ็ด แบบ
และ
อ้าวไม่ไม่ไม่ได้ขายอะครับ
ไม่ขายค่ะ ไม่ขาย
เอ้า
ที่นี่ไม่มีขาย
โอ้โห ขโมยตั้งนาน
ก็เป็นคนอย่างเงี้ย
อ๋อ นี่คือทั้งหมดพี่พี่เขาทำมาเพื่อสิ่งนี้
เออ เอาไม่บอกอ่ะ
หมดยัง
โอ้โหเนี่ยเต็ม
โอ้โหเยอะเยอะสิบเอ็ด แบบค่ะฟรีหยิบได้เลย
ครับ
ถ้าสมมุติว่ากลัวมันหายก็คือมีเชือกร้อย
เฮ้ย
น่ารักน่ารัก
โอ้โห
ครับผมนะครับ
อ่าเนี่ยแหละค่ะ
ก็เป็นวิธีง่ายๆเข้ากับเทคโนโลยีที่มันเปลี่ยนไปตอนนี้นะครับ
ต้อง
สนใจอะไรก็เลือกเข้าไปดูอันนั้นได้ถ้าไม่สนใจก็มองมันผ่านๆไปก่อนค่อยวนกลับมาดูใหม่เมื่อไหร่ก็ได้ด้วยใช่ไหมครับเอาติดไปได้ทุกที่
ใช่ ใช่
ดีมากๆเลยครับยังไงก็ไปเก็บเกี่ยวความรู้กันไว้นะครับ
ค่ะ
ครับผม
อย่าให้พี่ตุ๋ยด่าเอาได้นะครับ
ครับผม
ขอบคุณอีกทีแล้วกันครับสำหรับ มันนี่
ค่ะ
นะลิลลี่นะครับผม
อ่า ค่ะปะการัง
มันนี่ปะการัง
อ่ะ
และลิลลี่
จักรยานนะฮะขอบคุณมากจริงๆครับผม
จักรยาน ค่ะขอบคุณค่
เอาครับ
สวัสดีครับ
ะ
บ๊ายบายอะไรอ่ะ
บ๊ายบายรอบสอง
โอ้ยเมื่อยจัง
ใครใครบอก
ฮะ
ฮะใครบอก
อะไร
ไหนพิษไหนพิตตี้อ่ะ
โอ้พี่ก็เนี่ย
โอ้โหพี่งานการศึกษาอย่างนี้
เอ้า
ไม่ใช่งานมอเตอร์โชว์ครับ
เอาไม่งั้นก็บอกแต่แรกแกไม่ได้ไม่มา
ไม่พี่พี่
มันยังโอ้
ผมผมพี่เองคือตอนแรกเนี่ยผมเข้าใจว่า งานเนี้ยเขากลุ่มมีกลุ่มเป้าหมายใช่ไหมว่าจะมีคนมาร่วมงานอ่ะหนึ่งล้านสามแสนคนตลอดทั้งงาน
เออ
โอ้โห
ซึ่งเยอะมาก
เดี๋ยวดิ
ครึ่งหนึ่งของคนทั่วไปเนี่ยมักจะเป็นผู้ชาย
อ่ะ
แล้วผู้ชายก็มักจะชอบดูสิ่งสวยงามถูกไหม
เออ นั่นไง
มันก็ควรจะมีพริตตี้ไหม
ก็ใช่อะสิ
แต่ใครมาแล้ว
ตัวเท่านี้ สิบขวบงี้สิบเอ็ดขวบอย่างนี้
มัธยม
โอ้โห
ผมพลาดเองอะพี่แต่
โอ้
โหยพี่
ว่าก็ไม่ได้เลวร้ายขนาดเอ้ยมันไม่ได้เลวร้ายขนาดนานาถามฟังสิ
มาเสียเที่ยว
สิ่งที่ผมได้เห็นนะครับคือน้องๆเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ย ตั้งใจเข้าไปดูนะไม่ได้แบบมาเล่นๆสนุกสนานกับเพื่อนนะฮะเขาเข้าไปเรียนรู้นะฮะ ลองทำอย่างบูธ EGAT ของเราเป็นต้นนะฮะ เป็นไงฮะพี่เห็นน้องๆเยอะไหมฮะ
อืม
เรียกได้ว่าติดหนึ่งในห้าของบูธเลยนะฮะที่ได้รับการพูดถึงอย่างมากที่สุด
เออ แล้วคนเยอะจริง
และกิจกรรมต่างๆเนี่ยส่งเสริมการเรียนรู้นะฮะ ส่งเสริมสมองทุกอย่างฮะโอ้โห
เออเออ
ๆนอกจากจะสนุกแล้วเนี่ยได้ความรู้กลับไปจริงๆนะเพราะว่าพอออกมาเนี่ยเขาก็พูดเล่นกันเรื่องเรื่องเหล่านี้
ใช่
อืม
ไม่ใช่แค่บูธเราด้วย
อ่า
อ่าใช่
บูธอื่นๆก็มีลักษณะแบบเดียวกันนะครับ
ครับ
ก็มีความรู้เป็นของเขาอะมานำเสนอกันทุกบูธ
อืม
ใช่
ใช่เป็นความรู้ที่ไม่ได้เข้าใจยากด้วยนะตอนแรกตอนเด็กๆคิดเฮ้ยวิทยาศาสตร์ยากจังเลย
เออ
วันนี้มาดูเฮ้ยทำไมเข้าใจง่ายอย่างนี้
เออเนาะ
โอ้แล้วก็ ถ้าผมเข้าใจน้องๆก็คงต้องเข้าใจกับผมแหละ
ทำไมอ่ะ
เอาสมองอ่ะ
คือ
เนี่ยดูดิ
ไปแล้วนี่
ถึงอยู่กับพี่นี่
ไปแล้วนี่
ไปไปเลย
ดูดูดูนี่ปึ๊บโอ้ไปแล้วนี่ครึ่งล้านแล้ว
โอ้โห ไปไปแล้ว
ไปแล้ว
เอาล่ะครับก็วันนี้น่าจะได้เห็นอะไรกันไปเยอะแยะมากมายนะครับเพราะผมก็เห็นกันจนเมื่อยขาเลยทีเดียว
ครับผม ฮะ
ฮะแต่ขาดอย่างเดียวผมไม่เห็นนี่แหละ
อะไรฮะ
พิตตี้นี่ โอ้
ถ้าอยากได้ความรู้เนี่ยได้วิธีคิดใหม่ๆเรื่องเทคโนโลยีวิทยาศาสตร์ก็ยังมางานนี้ได้อยู่นะครับจนถึงวัน
ครับ
ครับ
ครับผม
ที่สิบเอ็ดแต่ว่าเรื่องพิตตี้เนี่ยไว้ไปดูที่งานอื่นเอาละ
ใช่แล้วครับ
อ่าถ้าใคร
กันนะครับ
อ่า
อยากมาดูพิตตี้นะฮะผมบอกเลยนะฮะว่าใครที่ต้องการจะมาดูพิตตี้ในงานเนี้ยไม่ต้องมาฮะผมสำรวจให้เรียบร้อยแล้วครับไม่มีเลยนะฮะแต่ถ้าต้องการจะมาเอาความรู้ฮะ รีบมานะครับผมจนถึงวันที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคม
ใช่ครับผม ครับ
ได้
นะครับ
ผม
แน่นอนครับสนุกและได้ความรู้แน่นอน
อ่า ครับ
พวกเราสามคนขอตัวไปพักผ่อนกันตามรูตามทางของตัวเองแล้วกันนะครับ
อ่า ฮะ ครับผมกลับมาพบกันใหม่กับรายการสถานีมนุษย์ไฟฟ้านะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับครับ
อย่าลืม สวัสดีครับ
ข่าวดีสำหรับพนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยทุกท่านเท่านั้น กฟผ.ร่วมกับละครเวทีวาวุ่น สองพันสิบสาม ซีนย้อนยุคแต่มุกทันสมัย มีกิจกรรมให้ร่วมสนุกกัน กติกาง่ายๆเพียงท่านเป็นพนักงานของการไฟฟ้าเข้ามากดไลค์และแชร์เกมนี้ในเพจ Facebook ของวาวุ่น พร้อมส่งชื่อที่อยู่ส่วนงานและหมายเลขพนักงานของท่านมาที่ inbox ของเพจ Facebook วาวุ่น เพียงเท่านี้ท่านก็มีสิทธิ์ลุ้นรับบัตรชมละครเวทีวาวุ่น สองพันสิบสาม ซีนย้อนยุคแต่มุกทันสมัยฟรีไปเลย บัตรชมละครเวทีมีเพียง สิบ ใบเท่านั้น แจกให้ผู้โชคดีสำหรับชาวการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย ผู้โชคดีจำนวน ห้า ท่าน ท่านละ สอง ใบในรอบสื่อมวลชนวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สามารถร่วมสนุกกับกิจกรรมนี้กันได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจนถึง สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้ ใครที่สนใจอยากจะไปสนุกสนานกับวาวุ่นก็รีบๆส่งกันเข้ามานะคะ
เธอเธอ เธอ
เฮ้ย ไม่พูดกับเราเหรอ
เอ้า ก็ อยู่กันสองคนก็พูดกับเธอนั่นแหละ
มองเห็นฉันด้วยเหรอ
เอ้า ก็เห็นสิครับ ไม่เห็นนี่ คนนะไม่ใช่ผีจะได้มองไม่เห็นน่ะ
มีคนเห็นเราด้วย
แล้วปกติมาทำงานไม่มีคนเห็นเธอเหรอ?